สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เป็นการดูดวงในช่วงครึ่งแรกของเดือนมกราคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นก็แจ้งเหมือนเดิมว่านี่เป็นดวงทั่วไป general reading นะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ แต่คลิปแบบนี้เนี่ยเป็นดวงโดยรวม เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ ก็รับชมไว้เป็น guideline นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ คนเริ่มจากคนโสดก่อนเนาะ คนโสดชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ในช่วงนี้เนี่ยความรักของคนโสดชาวกันย์เป็นยังไงบ้างคะ เดท หนึ่งถ้วย แปดไม้ เจ็ดดาบ หกดาบ Emperor ว่าคุณจะได้รับการติดต่อจากคนที่คุณเคยคุยค่ะ คนโสดค่ะ คนที่คุณเคยคุย คนที่คุณเคยชอบ คนที่คุณเคยถูกใจ คนที่เคยดีลกันนะคะ คนที่เคยเอ่อ รู้จักกันนะคะ แอนว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ ความสัมพันธ์อาจจะร้างรากันไปแล้วล่ะพักหนึ่งนะคะ แต่ว่า ความรู้สึกอะ ยังอยู่นะ เขายังคงเป็นเป็นคนที่คุณหวั่นไหว หรือว่าเขายังเป็นคนที่คุณ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนอะแต่พอเขาทักกลับมา เอาเป็นว่าคุณก็ยังพอเห็นแชทเขาเห็นข้อความเขาหรือเห็นเบอร์เขาอะเราจะยังแบบ หวั่นไหวในหัวใจของเราอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มว่า คนคนนี้เขาจะติดต่อเข้ามาหาเนาะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะติดต่อมาเพราะอะไร สี่ถ้วย สิบไม้ เจ็ดถ้วย สี่เหรียญ อัศวินดาบ The World แอนว่าเขาต้องการคนปรึกษาค่ะ ต้องการที่ปรึกษา ต้องการคนที่จะขอความเห็น หรือว่าต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการ ไม่ได้หมายถึงว่าหยิบยืมเรื่องเงินทองนะคะ เพราะแอนดูแล้วคุณคงไม่ให้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าเขาต้องการคนที่จะช่วยเขาเอ่อคิด หรือว่าช่วยเขาในการที่จะ เอ่อ ยังไงล่ะ ตัดสินใจ หรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องยาก มีเรื่องอยากจะระบาย มีเรื่องที่ตัวเขาตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ อยากจะหาแบบคนมาช่วยคิด อยากจะหาคนมา เอ่ ช่วยแนะนำเผื่อว่าบางอย่างเนี่ยเนาะคนเรามันผงเข้าตาตัวเองเคลียร์ไม่ออกเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะถามดูว่าเออเราเป็นยังไงเรามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะหรือว่าเขาอาจจะ เอ่อ อีกในหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่มันมี เจ็ดไม้ กับสิบไม้นะคะแอนรู้สึกว่าเขาอาจจะติดต่อมาเพราะว่าเขาไม่ได้ข่าวคุณเลยในช่วงนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราอะคะ ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อเราอะ หกไม้ Strength คิดถึงค่ะ เขาอาจจะไปประสบพบเจอเรื่องราวบางอย่างมาเนาะพ่ายแพ้กับอะไรบางอย่างมาแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงเราคำพูดของคุณบางอย่างที่เคยพูดไว้กับเขาอะวันนี้มันเป็นจริงแล้วเขาก็เลยนึกถึงว่าเออสิ่งที่คุณเคยพูดสิ่งที่คุณเคยบอกสิ่งที่คุณเคยเตือนอะมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะมันมันเป็นจริงอย่างที่คุณเคยว่าแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนึกถึงคำพูดของเรานึกถึงเราขึ้นมาเออถ้าวันนั้นเชื่อเราก็ดีถ้าวันนั้นเชื่อเราก็จะไม่ต้องเป็นแบบนี้ไม่ต้องเสียใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาติดต่อมานะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป The Fool The Devil อย่างที่บอกนะคะว่าเหมือนเขาติดต่อมาสองไม้แค่เขาต้องการคำปรึกษาต้องการคนคุยต้องการ คนรับฟังอ่ะคือเหมือนมีปัญหาเสียใจมาไปเจออะไรมาแต่ว่าถามว่าอยากจะกลับมาคบกับเราไหมแอนยังไม่เห็นความรู้สึกที่อยากจะกลับมาคบกันหรืออะไรแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่เออเราอาจจะเคยเป็นคนหนึ่งที่พูดอะไรบางอย่างกับเขาแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะมันเห็นผลแล้วนะมันเป็นจริงในวันนี้เขาก็เลยอยากที่จะเฮ้ยจำได้ไหมที่คุยที่บอกเราไปคราวนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเฮ้ยที่คุณบอกผมคราวก่อนที่คุณบอกฉันคราวก่อนมันเป็นจริงๆมันเกิดขึ้นจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดต่อกลับมาครั้งนี้อาจจะยังไม่ใช่การติดต่อกลับมาเพื่อกลับมาคบกันหรืออะไรนะคะยังไม่อยากให้คุณคิดมากหรือกังวลนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณสามารถที่จะให้คำปรึกษาเขาได้หรือว่าพอจะมีแก่ใจนิดนึงรับฟังถ้าไม่ได้จากกันด้วยความเลวร้ายมากนักนะคะ ก็คิดซะว่าเป็นเพื่อนเก่าคนนึงหรือว่าเป็นคนรู้จักคนนึงนะคะเราก็ทำบุญทำกุศลได้ด้วยการชี้แนะหนทางให้เขาปล่อยนกปล่อยเหมือนคิดว่าปล่อยปล่อยนกปล่อยปลาแล้วกันเนาะทำบุญเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะช่วยให้เขาเห็นทางออกแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่การกลับมาแบบเพื่อที่จะกลับมาศึกษาหารือกันเขาอาจจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเอ่อความสัมพันธ์หรือธุรกิจการงานการเงินอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ หรือว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับถ้าไม่การเงินก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเขานั่นแหละมีสองอย่างนะคะ ที่เขาอยากจะขอความปรึกษาจากคุณนะ โอเค ทีนี้ มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีกันย์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะ เด็กดาบ เจ็ดไม้แล้วก็สิบเหรียญ ช่วงนี้นะเป็นเรื่องของ energy ของครอบครัวของผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าของ ของคนที่เขา มีอิทธิพลในครอบครัวนะคะ อาจจะถูกครอบครัวจับตามอง คนรอบตัวเขาไม่ชอบเรา คนรอบตัวเราไม่ชอบเขา ระวังเรื่องคนยุแหย่หรือว่าคนมาพูดอะไรแบบเนี้ย แบบ วันก่อนนะเราไปเห็นเขากับอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังเรื่องเหล่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะเชื่อหรือว่าก่อนที่จะ รู้สึกไม่ดีเนี่ยให้รับฟังเขาก่อน ไม่ใช่บางคนไปฟังมา ไปฟังใครไม่รู้พูด แล้วก็หรือว่าเพื่อนๆพูดมาอย่างเงี้ยจริงไม่จริงไม่รู้เขาอาจจะไปกับเพื่อนเขาอาจจะไปกับลูกค้าเขาอาจจะไปกับญาติเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามาเป็นอารมณ์ แล้วก็มาบล็อกมาปิดกั้นเขาพูดอะไรก็ไม่ฟังอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าทะเลาะกัน ทีนี้ ขอดูหน่อยว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อไป The Devil อย่างที่บอกนะว่าบางอย่างเนี่ยเราอย่าเพิ่งเชื่อโดยที่เรายังไม่ได้ถามเขาหรือยังไม่ได้คุยกันจริงๆ ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อแค่เขาคนเดียวคนอื่นเตือนไม่ฟังไม่ใช่ แต่ว่าอยากให้คุณอ่ะรับฟังนะคะ รับฟังทั้งสองฝ่าย Hierophant ออกมาบอกว่า เอ่อ เนี่ยออกมาติดกันเลยนะคะ ไพ่ Hierophant กับไพ่หนึ่งดาบแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยอยากให้คุณ ตัดสินทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลนะคะ บางทีถ้าไพ่สลับกันเพราะมันมี The Devil อาจจะหมายถึงพักนี้เราไม่ฟังใครแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ใครมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของเขาเราก็ไม่ฟังนะคะ แล้วมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจริงแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ชาวราศีกัน บางทีคนของเราเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงเนาะ ก็ถ้าใครที่มาพูดหรือว่าถ้าคนรอบตัวบางทีครอบครัวเขาไม่ชอบเราอาจจะหมายถึงคำพูดจากครอบครัวเขาที่ทำให้เราเสียใจหรือมายุแยงให้ทะเลาะกันก็ใช้วิจารณญาณหรือครอบครัวเราไม่ชอบเขาคอยแต่มาพูดข้อเสียของเขาให้เราฟังอย่างเงี้ยก็ต้องใช้วิจารณญาณเช่นกันว่าเขาเตือนด้วยความหวังดีหรือเปล่านะคะหรือว่าเขาเตือนด้วยอ๋อ ใจที่ไม่ค่อยจะหวังดีกับเราเท่าไหร่แบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ก็ต้องแยกแยะกันพอสมควรเนาะ มันไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าหลับหูหลับตาเชื่อเขา แล้ววันหนึ่งเราอาจจะโดนหลอกจริงๆ หรือเราเชื่อแต่คนอื่นจนเสียความสัมพันธ์ดีๆของเราไปจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการที่ก่อนที่จะเชื่อหรือก่อนที่จะไม่เชื่อ ขอให้ใช้วิจารณญาณหนักแน่นเข้ามากๆนะคะ หนักแน่นให้เหมือนกับภูเขานะคะ ขอให้คุณรู้ว่า บางอย่างเนี่ยเราเชื่อได้ บางอย่างเราเชื่อไม่ได้นะคะ หรือถ้าใครที่มาพูดนะคะ หรือว่ามาทำให้เราสั่นคลอนไปจากความเชื่อที่เรามีต่อเขา ใช้วิจารณญาณดูว่าจริงไหม เป็นไปได้หรือเปล่า อย่างเช่น แกผู้ชายคนนี้ที่มาคุยกับแก เขา มีแฟนแล้วนะ หรือผู้หญิงคนนี้ที่มาคบกับคุณนะ เขามีอีกผู้ชายอีกคนนะ แบบนี้ ก็ต้อง เอ่อ ก่อนที่จะเชื่อหรือก่อนที่จะไม่เชื่อ ไพ่เตือนว่าให้ระวังนิดนึง นะคะ ในเรื่องของให้คิดหลายๆชั้นนะคะ แล้วก็ เนี่ยไพ่บอกว่าให้ให้เชื่อความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาสร้างขึ้นมาด้วยกันนะคะ ว่ามันคุณจะรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ว่าเขาตั้งใจจะคบเราไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนาะ วิจารณญาณคือสิ่งสำคัญในช่วงนี้นะคะ อ่า ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่มีคนรัก ชาวราศีกันย์ ชีวิตคู่ในช่วงนี้ เป็นยังไงบ้างคะ คู่รัก คู่แต่งงาน สองถ้วย ไม่ต้องกังวล ยังรักกันดีนะคะ ยังรักกันดี แต่ว่า อ่า ระวังนิดนึงเรื่องนิสัยที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา นิสัยที่ว่าพอรู้สึกอะไรแล้วก็ไม่พูดอะ รู้สึกอะไรแล้วไม่พอใจอะไรแล้วก็ไม่พูด ชอบก็ไม่บอก ไม่ชอบก็ไม่บอกนะคะ เนี่ย เจ็ดไม้ เก้าไม้ คือ ไม่พอใจอะไรก็ไม่บอก งอนอะไรก็ไม่บอก ชอบอะไรก็ไม่บอก เสียใจตรงไหนไม่บอก ดีใจตรงไหนไม่บอก เขาทำตัวไม่ถูก เขาไม่รู้นะคะ เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีก็ต้องพูดกันนะคะ คนรักของเราเขาไม่สามารถที่จะรู้ใจเราได้ทุกอย่าง ถามว่าเขารู้สึกดีกับเราไหม รู้สึกดีกับเราค่ะ แต่ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางที่เขาจะทำถูกใจเราทั้งหมด ไม่มีทางที่เขาจะทำให้เราพอใจได้ทุกอย่าง บางทีเขาไม่รู้จริงๆนะคะ หรือว่าในชีวิตเขามันมีปัญหาหลายอย่างแล้วเนี่ยที่จะต้องจัดการแก้ไขในแต่ละวันเนาะ เขาไม่รู้อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆ ฝากซื้อข้าว ตัวเองวันนี้ซื้อข้าวเข้ามาให้เขาหน่อยนะ เขาลืม พอคุณไม่เห็นเขาซื้อข้าวเข้ามา คุณก็โกรธ คุณก็ไม่พูดงอนเงียบขึ้นห้องไปนอนเงียบๆคนเดียว เขาคิดไม่ออกจริงๆบางทีนะคะ ว่าเขาลืมทำอะไรไป ขอแค่คุณบอกเขา อ่า ตัวเองไม่ได้ซื้อข้าวมาให้เขาหรอ แอนเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะเอ้ย เดี๋ยวผมพาออกไปกิน เดี๋ยวเราพาออกไปกิน ออกไปหาอะไรอร่อยๆกินชดเชยอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมเห็นไหมนะคะ High Priestess กับสี่ดาบ เขาพร้อมอยู่แล้วล่ะ ขอแค่คุณบอกเขานะคะ เขาพร้อมที่จะทำให้บางอย่างเขาไม่รู้จิตใจเรา เขาไม่รู้ความรู้สึกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นพูดคุยกันเถอะ มีอะไรพอใจไม่พอใจ มีอะไรที่เก็บเอาไว้ข้างในนะคะ อย่าสะสมนะคะ พยายามปรับนิดนึงในเรื่องของการที่มีปัญหาแล้วชอบเงียบเนาะ มีปัญหาแล้วชอบเงียบใส่กัน มีปัญหาแล้วชอบ ไม่อธิบายกันและกัน บางทีอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่หงุดหงิดอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็ปึงปังเงียบไปคนเดียว หรือโมโหปุ๊บก็ ขับรถออกจากบ้าน ขี่รถออกจากบ้านอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่า เรียนดูแล้วมันไม่มีอะไรหรอก พวกคุณรักกันมือที่สามก็ไม่มีนะคะ แต่เรื่องเนี้ยเป็นปัญหาที่ทำให้ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ก็คือเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ แก้ไม่ได้สักทีนิสัยตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าปรับนิดนึง แอนว่าโอเคเลย ชีวิตคู่ชาวราศีกันนะคะ ปรับนิดเดียวค่ะ ปรับนิดๆหน่อยๆนะคะ อืม ทุกอย่างมันต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้ คนเราบางทีอยู่กันมาทั้งชีวิตนะคะ มันก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายจากกันนะคะ ก็ยังไม่ได้รู้ใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเราเองยังไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเท่าไหร่เลยว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรนะคะ ก็ขอให้คุยกันนะคะ ขอให้กลมเกลียวกัน คุณกับเขาเหมือนปลากับน้ำมันขาดกันไม่ได้หรอก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าใช้ความเงียบในการแก้ปัญหามันไม่ได้นะคะ อย่าอยู่กับ อ่า อย่าอยู่กับตัวเองมากเกินไป อย่าอยู่กับความรู้สึกของเรามากเกินไป อะไรที่มัน พูดกันตรงๆ หรือว่าบอกกันตรงๆ มันจะง่ายกว่านะคะ แล้วก็อย่าคิดในแง่ที่แบบทำไมเขาไม่ใส่ใจเรา ทำไมเขาไม่สนใจเรา ทำไมเขาไม่เหมือนเดิม ทำไมเขาเปลี่ยนไปนะคะ energy พวกนี้มันทำให้เราเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกอะไรพูด เออ ทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้ วันนี้เหนื่อยหรอ ลืมหรอ เครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า อย่างเงี้ย แปรผันให้มันเป็นพลังงานแบบเนี้ย มันจะดีกับคุณกับคู่รักของคุณมากกว่าชาวกันคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ทั้งสามสถานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ